บริษัท นาสเกต รีเทล ฉลองครบรอบ สิบ ปี ด้วยการเปิดตัวตู้จำหน่ายน้ำดื่มอัจฉริยะตู้น้องแพ็ค ร่วมกับพันธมิตรขยายบริการสู่คอนโดกว่า หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ เสริมสร้างคุณภาพชีวิตผู้อยู่อาศัย และเพิ่มมูลค่าให้กับนิติบุคคล ใช้กลยุทธ์ Mascot Marketing ด้วยคาแรคเตอร์น้องแพ็ค สร้างการรับรู้แบรนด์อย่างมีประสิทธิภาพ
ก็ หกสิบแปด เนี่ยเป็นปีที่เราเติบโตขึ้นเติบโตมากเลยครับ เป็นปีที่ยอดขายเนี่ยเยอะมากกว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมารวมกันโดยเฉพาะช่วงโควิดนะครับ แล้วก็เราเจอ business model ที่ค่อนข้างค่อนข้างแข็งแรงมาก เพราะว่าเราคิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาเอง แล้วก็ตอบ pain point ของลูกค้าขึ้นมาเอง แล้วก็อยู่ในตลาดใหญ่อยู่ในกระแส megatrend นะครับ การแบบระบบให้บริการอัตโนมัติ ระบบ เอ ไอ เนี่ยเป็นช่วง megatrend พอดีนะครับ เรียกว่าเราจับจุดได้ถูกต้องถูกที่แล้วก็ถูกเวลาด้วยนะครับ ก็ยอดขายก็เติบโตขึ้นมาครับ คือความความพิเศษของมันตรงนี้คือมันคิดค้นขึ้นมาจากปัญหาของคนที่เราต้องทำงานด้วยนะครับ ก็คือปัญหาของลูกบ้านที่แบบต้องซื้อน้ำแพ็คแล้วมันต้องยกนะครับ ทุกคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้กันหมดนะครับ ข้อ สอง ก็คือปัญหาของนิติที่เราจะเอาน้ำไปกองใกล้ๆเขาแล้วถ้ามันไม่สวยเนี่ยเขาไม่ให้วางนะครับ และน้ำมันก็หนัก นะครับ ปัญหาที่ สาม ก็คือการส่งราคาน้ำเนี่ยมันขึ้นกับการส่งที่เราขายได้ถูกเนี่ยเพราะว่าเราได้ต้นทุนที่ถูก ต้นทุนที่ถูกมาจากการบริหารจัดการโลจิสติกที่ถูก ดังนั้นคือมันคือจุด สาม จุดที่พอดีกันนะครับ ก็คือการขายลูขายสินค้าที่ตรงใจในโมเดลเอ่อเรียกรูปแบบที่สวยผ่านการออกแบบที่สวยและทนนะครับ แล้วก็ผ่านการออกแบบ business model ที่ค่อนข้างแข็งแรงทำให้partner เราเนี่ยทำงานได้ง่าย ตอนตอนเราไปเช่าพื้นที่ เราก็ช่วยเขาบริหารพื้นที่ เราไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะนะครับ ตอนเราทำงานกับทาง partner ทางคนส่งน้ำเราก็ให้เขาส่งน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่เราไม่ต้องขายแพงก็มีกำไรได้ อันนี้คือจุดจุดสำคัญที่ว่าเอ่อเราไม่ได้ทำแค่เทคโนโลยี เราไม่แค่ได้รับออกแบบ เราไม่ใช่แค่ขายฮาร์ดแวร์ แต่เราคิดใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ ตอนนี้โอ้มีเรียกว่ามีเกือบทุกคอนโดในกรุงเทพนะครับ มีกรุงเทพนี้มีคอนโดทั้งใหญ่ทั้งเล็กเนี่ยประมาณสัก สองพัน กว่าแห่งนะครับ เรามีอยู่แล้วในกรุงเทพเนี่ยประมาณ เก้าร้อย แห่งนะครับ แล้วเราไปที่เชียงใหม่แล้ว ยี่สิบ แห่ง ไปที่ภูเก็ตแล้วผ่านกันไปกับ Plus เนี่ยเอ่ออีก สิบสี่ แห่ง แล้วก็เรามีเป้าจะขยายไปที่เชียงใหม่อีก ร้อย แห่ง ภูเก็ตอีก ร้อย แห่ง เรามีที่พัทยา เรามีเรียกว่าหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ได้ไปแค่ภาคอีสานนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีจังหวัดขอนแก่น จังหวัดโคราชที่มันจังหวัดที่มีหัวเมืองใหญ่ๆ มีคอนโด อาจจะไม่ต้องถึงคอนโดก็ได้ครับเป็นหอพัก หอพักหน้าโรงพยาบาลที่ต้องการความสะดวกเนี้ยติดต่อเรามาหลังไมค์นะครับ เราอยากไปให้บริการ partner เราพร้อมส่งสินค้าได้ทั่วประเทศเลยครับ อนาคตจะมีทั่วประเทศครับตั้งใจจะมีทั่วประเทศแล้วก็ปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่อีกเท่าตัวหนึ่งเลยเราตั้ง challenge มานะครับก็คือ สองพันหนึ่งร้อย unit สองพันหนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศเพราะว่าเราอยากให้สร้างเรียกว่า Network Economy of Scale เพื่อทำให้เอ่อเรียกว่าต้นทุนสินค้าถูกลงนะครับลูกบ้านจะได้เพราะว่าช่วงนี้ เราก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจนิดนึงเนาะเราก็อยากขายน้ำคุณภาพในราคาที่ถูกลงลองสังเกตนะครับน้ำเนี่ยมันมีหลายเกรดมากมันมีทั้งสามแพ็คร้อย สี่แพ็คร้อยก็มีน้ำถูกๆก็มีนะครับแต่เราเราก็ไม่รู้ว่าน้ำอย่างนั้นนะคุณภาพเป็นยังไงถึงเขาจะติดติดตาว่าผ่านอย.มาก็ตามนะครับเราอยากได้น้ำที่ลูกค้าเห็นปุ๊บเฮ้ยเชื่อใจได้แล้วก็ขายในราคาที่ไม่แพงแล้วก็อยู่ใกล้เพื่อที่เขาจะได้ ประหยัดได้มากกว่าเดิมในช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ครับ ไลน์ เอ่อถนัดสุดก็คงเป็น ไลน์ โอ เอ นะครับง่ายๆเลย ไลน์ at sign แล้วก็ Clear Vending นะครับ Clear ก็ C L E A R แล้วก็ Vending Ding เนี่ยใช้ตัว K เหมือน Vending Machine นะครับใช้ตัว K แปะอยู่ที่หน้าตู้ทุกอันเลยเห็นปุ๊บถ่ายรูปไปได้เลยนะครับ <coughs> ทักมานะครับเราขอข้อมูลไม่เยอะเดี๋ยวเราไปเช่าที่ให้เราไม่ได้ขายของนะครับเดี๋ยวไม่สนใจเราซื้อของเปล่าสนใจคือทักมาเดี๋ยวเราไปตั้งตู้ให้ตอนเราตั้งตู้เราจ่ายค่าเช่าให้ด้วยนะครับเราเป็นลูกค้านะนี่คือแบบเหมือนประกาศออกไปเพื่อแบบเฮ้ยเราอยากเป็นลูกค้าเราอยากเอาตู้ไปตั้งให้บริการทุกท่านนะครับตอนนี้เออเริ่มมีคนก๊อปปี้แล้วเราเราเป็นรายแรกที่ทำนะครับคนก๊อปปี้ก็เป็นรายเล็กนะครับก็ก็ก๊อปปี้ไปนะครับแล้วเราก็พบว่าคือเขาก็ลอกแบบของเราเลยแล้วก็เอาไปตั้งตัดราคาจ่ายจ่ายค่าเช่าราคาสูงขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับเราพบว่า ตอนที่เราเจอปัญหาตอนที่เอ่อ เรามีจำนวนน้อยๆเนี่ยมันจะเจอปัญหาตรงที่อย่างที่เราพยายามย้ำกันเนี่ยคือการเติมน้ำตู้ของคนก๊อปที่มีจำนวนน้อยๆยี่สิบตู้สามสิบตู้สี่สิบตู้เนี่ยมันไม่สามารถเติมน้ำให้ถี่ได้เพราะว่าคนเติมเขาจะไม่คุ้มพอไม่คุ้มเขาก็จะเติมอาทิตย์หนึ่งไปทีนึงอาทิตย์หนึ่งไปทีนึงน้ำก็หมดตู้แล้วเดี๋ยวนิติก็จะบ่นบอกว่าเออน้ำเนี่ยเขาจ่ายค่าเช่าสูงนะแต่มันหมดตู้อ่าประมาณนี้แล้วก็มีหลายเจ้าที่มาติดต่อเราแล้วเพราะเราก็ทำงานกับ partner อย่างเข้มข้นมี เอ ไอ เพื่อ make sure ว่า partner ส่งถี่โดยที่เขายังมีกำไรลูกค้า happy ครับราคาราคาเราอาจจะไม่สู้ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เราพอจะสู้กับร้านสะดวกซื้อได้พอสู้กับในออนไลน์ได้นะครับแต่ถ้าสู้ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็คือลูกค้าต้องจะจะต้องไปขนมานิดนึงอ่าประมาณนั้นเราก็เราก็ราคาสูสีถ้ามีช่วงทำโปรโมชั่นเนี่ยก็พอสู้บางซูเปอร์มาร์เก็ตได้ครับเน้นความสะดวกแต่ก็ไม่ได้แพงนะครับก็ถูกกว่าถูกกว่าร้านสะดวกซื้อถูกถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตบางอันแต่ไม่ถูกที่สุดในประเทศนะครับถ้าซูเปอร์มาร์เก็ตถูกๆแบบเราสองสองสามอันที่เรารู้จักอันนั้นอันนั้นไม่สู้แต่ถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบเออหรูขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบฝรั่งอย่างเงี้ยอันอันนี้สู้ได้ใช่ใช่อันนี้ก็คือแบบยกขึ้นแล้วก็เอออาจจะเห็นว่าบางทีเราสั่งแล้วเขาก็ยกขึ้นมาที่ห้องเงี้ยมันไม่ใช่ทุกคอนโดยิ่งคอนโดดีๆนะคนขึ้นไปข้างบนไม่ได้อย่างเงี้ยครับเราก็ตั้งอยู่ใกล้ที่สุดและใกล้ที่สุดณที่ทำได้ณเวลานี้แหละครับ